มาเลยกดเลย ให้มาหม้อน้ำให้โทรมาเนาะ สวัสดีค่ะ แม่ไพว่ามื้อนี้อยู่บ้านพี่สาวมาบ้านพี่สาวเพิ่นเฮ็ดสวน เพิ่นเฮ็ดสวนก็เลยแม่ไพว่าก็เลยสิมาตำบักหุ่งสู่เพิ่นกิน อากาศดีดีแม่มื้อนี้แม่แดดออกแต่ว่าบ่ฮ้อนลม บาดนี้อุปกรณ์พร้อม แม่แพรสิตำบักหุ่งสู่กิน บรรยากาศได้ได้ เอิ้นไผล่ะนี่ เอิ้นในท้องดิ ยาย ทุกคนสิปิกนิกหลังบ้าน4 เม็ดพ่อว่ามีพ่อเนาะ
ฉันกินเผ็ดไม่ได้
เออนั่นแหละมันไม่เผ็ดไม่อร่อยเฮ้ยลูกกินอะไรอ่ะ ซันนี่ กินหญ้าหมากินหญ้าได้ใช่ไหม นี่
อือฮึ
ฝานมาหมดแล้วบะเขือเทศฝานมาหมดแล้ว หน้าฝานมาหมดแล้ว ใส่ช้อนเดียวพอแป้งนัว น้ำตาลนิดหน่อย โอ้อากาศดีขนาดเลย ตอนแรกเห็นนึกว่า น้ำผึ้งอ๋อมีใส่กระป๋องน้ำผึ้งใช่ไหม
จริงเหรอ
นี่ไง นี่ทางนี้
กระปุกน้ำผึ้งเหรอ
ตกลงเป็นน้ำผึ้งหรือน้ำตาล
น้ำตาลโตนดน้ำตาลปึก
เอาละ น้ำปลาโอ้ยน้ำปลายี่ห้อนี้แซ่บได้มากๆ ลืมน้ำปลา ปลาหมึกที่พรสเลยแล้วก็ปลาร้า แซ่บไหม มาคักยี่ห้อนี้ เพราะว่ามันโหน่งดี
ปลาร้าอะไร
แซ่บไหม
แซ่บไหมอ่ะ
อืม
อ้าวเหรอ ฉันนึกว่าเธอถามฉัน ชื่อยี่ห้อมันเหรอแซ่บไหมน่ะ
ไม่ แซ่บไหมอ่ะใช่
จริงๆเนี่ยยกขึ้นมาดูสิ
นี่ไงแซ่บไหม
เอาเหรอฉันนึกว่าไหมเฉยๆซันนี่ no no no
ไม่แซ่บไหมซันนี่ไม่เอาลูก ถอยถอยถอย อู้ ผู้ช่วยนี่ นะ ใส่มะเขือเทศเยอะๆเพราะว่าอยากกินมะเขือเทศ โอ้กองข้าวเหนียวไหม ว่าขากล้องข้างน้อยค่ะแม่จะหนีที่เขา บรรยากาศได้มากเลยมันอยู่ทุ่งนาเลยเนี่ย
ใช่ไหม
ตำไม่ตำเยอะนะมีตำแบบแซ่บๆน้อยๆเค็มๆนี่ดิ
เครื่อง
มีมาดูเร็วเร็วเร็วมาดู
เครื่องเยอะ
เออเครื่องเยอะๆสีไหม อู้ ซิมก่อนเด้อ ซิมก่อน แซ่บแล้วแซ่บแซ่บเรามีนี่นะ
ไข่เค็ม
แล้วเราก็มีไอ้นี่ ไก่ยอบายมีหมีซันนี่โนโนหมูยอพี่สาวเฮ็ดจ้ะเออไก่ยอพี่สาวเฮ็ดกับลูกชิ้นกับเอ็นแก้วตุ๋นโอ้ยซันนี่บ่ได้กินดีดอกคันซันนี่บ่อยู่ในเฮียนนี่มานี่มาวู้ปลาแดกนะปลาแดกนี่
หอมเนาะ
หอม
ปลาแดกไหมอุ้ยต้องไปขอสปอนเซอร์นะเนี่ย
ไม่ปลาร้านี่ปลาร้าของไม้หนูชอบกลิ่นมัน
มันไม่เค็ม
มันไม่เค็มแล้วมันโหน่งๆดีมันไม่รู้บอกไม่ถูกชอบใครชอบมันชอบไม่เหมือนกันอุปกรณ์ก่อนแล้วก็มีอันนี้เดี๋ยวเราไปเก็บข้าวนี่ปิดก่อน
ตัดตอน
มึงสะอ่อนแปลงผักเพิ่นมึงสะอ่อนแปลงผักเพิ่นเพิ่นมีพื้นที่เนาะบ้านเพิ่นแหมเพิ่นจ้าเพิ่นปลูกหอมปลูกบักพริกปลูกบักเขือเทศเพิ่นกำลัง plan พุ่นน่ะเนี่ยเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่นี่เพิ่นเฮ็ดแปลงผักเป็นเรื่องเป็นราวเป็นกิจจลักษณะคักเด้ปีนี้ยายช่องเอ้ยเจ้าคือบ่มาอยู่เฮ็ดซอยเพิ่นกำลังขนดินลงจ้ะนี่กำลังขนดินลงแปลงผักเพิ่นสอนนึงว่าพุ่นน่ะกำลังนั่งกินข้าวแล้ว อากาศดีลมแดดอ่อนๆแดดออกอยู่แต่ว่าแดดอ่อนๆแดดบ่แห้งจ้ะเอากิน
ได้ไปไหม
อ้าว
อร่อย
ส้มตำอร่อยไหมอร่อยนะหนูกินหนูชิมดูว่าอร่อยไหมล้างมือเราดิ
อือฮึเช่นกัน
โอ้ยนี่ยังกินนี่
โอ้มีเบคอนย่างเห็ดแล้วก็ตำส้มตำผัดไทยนี่ผักค่ะ
ตาม เออกุ้งแช่ค่ะ
กุ้งแช่น้ำปลาค่ะนี่เหรอคะ
ลูกชิ้นลวกค่ะกับเอ็นแก้วตุ๋นค่ะ
โอ้ yummy yummy yummy
โอ้แต่ว่าจิมมี่
โอ้ไม่กินได้ไหมกินไอ้นี่แล้วกันเอาไว้ให้เด็ก
ได้ โอ้จิมมี่ทำไมจิมมี่เป็นคนอย่างนี้ล่ะ
ค่ะ
จิมมี่ลืมเอาน้ำยาอันเนี้ยเอาน้ำราดมา
มึงต้องไปทำอ่ะ
แต่ว่าไม่แต่ว่ากุ้งหมูแช่
คือผมทำไปทำ
ไอ้แช่ โนโนกินกับส้มตำได้ไหม
ได้ได้
เพราะว่า
ใช่ใช่กินกับส้มตำ
หนูแช่ไอ้โซดามาแล้วเรียบร้อยหมดแล้วนะ
อืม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 
แค่ไม่ราดน้ำจิ้มอ้าวทำไมเป็นคนอย่างนี้ล่ะ
อืม อืมนี่เลย
สารพัดสารแหน่พี่หน้าพี่หมิวมันถามเนาะ
<laughs> มีสะระแหน่เหรอ
บ้านมันแดดดีเบิ่งไปสารแหน่บ้านเพิ่นดู หอม โอ้ย เข้ากันไหม
เข้ากันค่ะ แม่นิดค่ะ
ขอกล้องถ่ายรูปได้ไหม
กล้องถ่ายรูปได้ค่ะ ได้เลย
อันนี้ผัดนี่ แต่เด็กๆ มีพะโล้ เดี๋ยวมี
เอาดิ ทำให้มันฟูๆ หน่อย
อะไรนะ นี่เหรอ
ชั่วมันขึ้นมา
อ๋อ มันตะแคงอย่างนี้ มันตรงลงนะตรงเนี้ย มันไม่ตรงลง มันไม่ตรงลงแล้วขึ้นมาเราเอาขึ้นไป มาเด้อ มาเด้อจ้า กินข้าวนำกัน ข้าวเหนียวกับเนื้อหอนๆ เด้
ค่ะ อ๋อ ต้องมีก๋วยเตี๋ยวด้วย ถ่ายรูปมีกล้องข้าวเหนียวด้วย
อือฮึ เอาไหมอะ เอานี่ไหมอะ
เอาเลย
เอาไหม
เข้ากัน
หมูยอ ไก่ยอนี่อร่อยจริงนะ แต่ว่ารอบหน้านะ จะ perfect กว่านี้เลย
เนื้อมันยังเป็นก้อนไง
อือฮึ
อร่อยด้วย
รสชาติอร่อยนะ กินมือเลย
อร่อย
กรอบมาก มะละกอกรอบกรอบ
ว่ารสชาติเหมือนซื้อข้างทางเลย
ข้างทางแปลว่าอะไร
สตรีทฟู้ดไง
ไม่ มันอร่อย
อร่อยไง
เหรอ มันลูกทง
มันลูกทง แช่น้ำ
โอ้ย แกงอ่อมไก่ใส่ใบชีลาว
โอ้ นางคนนี้นี่ลืมทุกอย่างเลย
เออ ช่วงนี้สมองทำงานหนัก หนูแช่ หนูแช่ กินต่อ กินต่อ
กินต่อ กินต่อ
กินโทรศัพท์ลม โอ้ แมงวันไง
อากาศเริ่มร้อน แมงวันเริ่มมา
เจ้านี่ นี่ไข่เค็มไหม นี่ชิมไข่เค็ม
มากเลย ไม่รู้จะกินอะไรเยอะไปหมด
มันกำลังไม่เค็มมาก กำลังดี ว่านะ เห็นไหม มัน
ทำกินเองอร่อยกว่านะ
ถูกด้วยมิ
ไปซื้อเขาเค็มเค็ม
สี่ลูก 3 บาท 4 บาท อันนี้เราซื้อมาแพ็คหนึ่ง 4 เหรียญ
3 บาท 49
เออ ใช่ไหม ไม่ใช่แฮร์ริสป่ะ เออ โอ้ นั่นแหละ
เธอบอกแฮร์ริส ฉันก็ตามไปหา
เออ แฮร์ริส มีก็ซื้อ แล้วน้ำเกลือมีทิ้งไปแล้วเหรอ
ทิ้งแล้ว เสียดาย
ต้มน้ำเกลือ อันนั้นเกลือแกงแล้วนะที่หนูต้มน่ะ
เหรอ
ไม่ใช่เกลือผงนี่นะ หนูซื้อเกลือแกง
ที่ไหน
ไส้ง่อน เกลือเป็นเม็ดๆน่ะ เกลือแกงอ่ะ
เม็ดใหญ่ๆเนาะ สีเทา
เออ แล้วมีก็มาต้ม แต่หนูไม่ได้ต้มเค็มมาก เพราะหนูไม่อยากให้มันเค็มมาก ปกติมัน 20 วันกำลังดี 2 อาทิตย์ไข่ดาวไข่กำลังดี
ดาวมันเป็นก้อนแดงๆ
เออ ไข่มันก็
อร่อย นี่ชอบดาว
นี่กุ้งไหม สะออนกุ้ง
อร่อยมาก
ถอดเด้อ ถอดเด้อ
อย่าลืมผักสะระแหน่
ผักในสวนเราเองไม่ต้องกลัว
ใช่แล้ว ล้างแล้ว
หอมมีให้กินข้าวปุ้น
<laughs>
มันกินน้ำยาลาว
คือฮอตแม่เนาะ
อืม มันก็เสียบางทียังโคโลเคเดดีแฮะ
มันไข่โลกทอง โอ้ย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  กุ้ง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  ใหญ่มาก
นี่เอ็นแก้วตุนไหม
อืม
กรุบดีขนาดนั้น
อือฮึ เพิ่งรู้เนี่ยว่ามันมีขาย ถูกจังหวะนั้นมันจะมีชอบที่คนบอก
อร่อยไหม ผักบุ้ง ซื้อมาไปแบ่งไว้ที่บ้านอืมเอามานี่ให้
อืม
อืม
อืม โอ้แซ่บ มันหิว
เฮ็ดงานเมื่อยๆสิกินข้าวแซ่บแค่นั้นก็จะบอกให้
ข้าวมื้อเดียวนี้
เนาะ
เธอโพสต์ไอ้ไข่เค็มลุกเลย
<laughs> ไม่กินหรอ นี่
กำลังทาสีค่ะกำลังเก็บนะเก็บงาน
อืม ครับ เจ๊กุ้งไม่อีกไหมเจ๊ แน่ยังมาขาวไหม
อืมแล้วกุ้งมัน
ซื่น
ถุงใหญ่ใช่ไหม
อืมอืม วันนั้นไปโชว์บ้านแถวแคลรี่ ผ่านแกรนด์เอเชีย
โอ
ก็เลยให้เขาจอดให้จักเบิดแน่สนุกมาก
้ รับมา ไหนๆก็มาแล้วเนาะ
หนูก็วิ่งไปจ้ะ
อืม
สั่งเขา2 พาว วันนั้นทำกุ้งแช่ลูกกินเลย
จ้ะถาม
แล้วคราวนี้มันหนูบอกว่าไม่ต้องแบ่งไว้ด้วยลูกเผื่อกินไม่หมดนางก็เลยแบ่งใส่กล่องไว้ บ้านหลังที่หนึ่งเหรอ ตอนนั้นโอ๊ยย้ายไปอยู่แคลรี่
ค่าครองชีพสูงกว่าที่นี่นะ
อือฮึ ไปแคลรี่ไหม ผู้หญิงไม่
เธอก็ต้องมาแถวนี้ซื้อของเอเชีย
ไม่แกรนเอเชีย ไม่แกรนเอเชียไหมเพราะฉะนั้นไป มีผู้หญิงคนหนึ่งเข็นรถเนาะแกก็เห็นหนูแกก็หลบเห็นหนูแกก็หลบนะต่างคนต่างกลัวกันต่างคนก็ใส่แมสบางคนก็ใส่ถุงมือ
โซเชียล
หนูก็ว่าอ๋อสงสัยเขามีลูกเขาคงไม่อยากให้ลูกเราไอ้นั่นเนาะเห็นรถเข็นรถเข็นนะ
อือฮึ
คราวนี้พอจะไปจ่ายตังค์ไหม
อือฮึ
นางคนละคนเข้ารถช่องกับหนูไหมสรุปว่าในรถเข็นนั้นมีแต่ของนางไม่ใช้รถเข็นของซูเปอร์นางเอารถเข็นเด็กไหม
ของนางมาเอง
หนูก็เลยเนื้อหัวแล้วโอ๊ยก็นึกว่าแกกลัวว่าเขาไม่ลูกเล็กเปล่า
อืมไม่ใช่ของคนอื่น
เอารถเข็นเด็กนะ เหมือนคนเข็นรถเข็นของซันนี่น่ะนั่นแหละเข็นน่ะซื้อของน่ะคือเออนั่นแหละ
เขาเรียกว่า stroller
หนูก็เลยอ้าวกูก็นึกว่าเด็กอุตส่าห์ส่องไปว่าลูกนอนอยู่นะเปล่าจ้าของทั้งนั้นเลย
baby stroller ของค่ะ ไม่ใช้ร่วมค่ะ
มาเล่าให้แพรวาฟังแพรวาหัวเราะ
ถูกต้องแล้ว ใครไม่ใส่เราใส่หน้ากาก
อืมใส่ทุกคนใส่หมดเลย
ไอ้พวกที่ไม่ไอ้ที่พวกไม่ใส่เป็นไงล่ะติดน่ะติดเชื้อน่ะ
อืมอืม ไอ้ที่ออกไปประท้วงนะ
อือฮึ
ในกัน ถ้ากันไปประท้วง เนี่ยเขาก็เปิดห้างเปิดร้านเปิด
พวกนั้นน่ะพวกที่ไม่ได้เงินนี่ช่วยหรือเปล่า
อันนี้ใช่ไหมเขาเป็นเจ้าของ ผู้เจ้าของกิจการ เพราะว่า พอเสียมากก็ได้ไง เขามาออกมาประท้วงจ้ะประท้วงให้เปิด ออกไปอาม่านประท้วงกันเนาะช่วงอันประท้วงไม่ใช่หน้ากากอีกต่างหากแบบนี้
I don't care I จะใส่
ติดบัดนี้ หัวโปยต่างหากผู้ติดน่ะเป็นไหนบัดนี้
อือฮึอือฮึ
บอกแกนนำอีก
การนำติดเอง
ไอ้แกนนำติดอีกต่างหากเป็นไงล่ะ
ดี open header เหรอ
เขาที่เขาบอกว่าเขาเน้นกันว่า
อือฮึ
ไอ้พวกที่ออกไปประท้วงให้มันเซ็นไว้เลยว่ามันป่วย
มันชื่ออะไรที่มาประท้วงป่วยแล้วไม่ต้องรักษา
เออ ป่วยแล้วคือมันจะไม่รับการรักษา
อืม
โอ๊ยน้ำ นี่
อืม
ลูกเล็กเด็กแดงก็อุ้มไปแบบนี้
อืม
เด็กเล็กก็อุ้มไปไงไปประท้วง
มันเพื่อจะโชว์ภาวะไม่เห็นจะเป็นไรเลย
เราก็ไม่รู้อะเนาะเขาเสียผลประโยชน์อะไรตรงไหนของเขาถึงขนาดเอามาประท้วง
อยู่สเปโรมันโอเคแล้ว
อันนี้อยู่ที่บ้านอยากออกไปซื้อของเขากับเซฟของน้ำเอง
ถ้าตกงานตอนนี้เนี่ยอย่างวอลมาร์ทพูดไลออนแซมอะไรพวกนี้เขารับคนเยอะ
อันนี้ชิมยังเห็ด
นะ
อร่อยมาก แจ็คกี้บอกชอบเดี๋ยววันหลังจะทำให้แกนกินอีกเลย ครับ นี่ ตำไม่เยอะตำขนาดนี้กำลังดี ฮะ
เยอะไปไม่อร่อย มันเห็นเยอะ
ยกเข่าไหมสิบฟังใครได้เนี่ย ผัดผักบุ้งก็อร่อย
อร่อยทุกอย่างกรอบ
อืม
อุ้ยเห็ดอร่อยเห็ดอร่อย
อ่อมไก่ เมื่อนานก็กินอยู่มั้ง
อือฮึ
นี่ก็กิน
สาวคุยกัน
ปล่อย
ทำเองได้เหรอบอกให้มากับแม่แม่เอา
ฮะ
รสไอศครีม
เหรอ คล้ายๆไอติมป่ะ อืมมันจำได้ตอนหนูอยู่แบบนี้นะมันมีรถไอติมคันหนึ่งจะเข้ามาจัดของเย็น
มาไม่ได้
ยี่ห้ออะไรสีน้ำเงินสีน้ำเงิน เรียกลูกออกมาอยู่แล้วซื้อให้ลูกกิน
อืม ผมไม่อยาก
ไม่ คราวนี้ เราบอกให้เขาไปซื้อเองเขาไม่กล้า
อืม
คราวนี้เขาเรียกมาหน้าหมู่บ้านพอดีเด็กออกมาเล่นกันเห็นเพื่อนซื้อไหนไปเล่นนะสัน
อืม
ขอเล่นถือเงินอะไรไปซื้อ หน้าบ้านแขก
อืม
บ้านแขกมีเด็กนะ อืมประมาณนั้น เบาไหมเนี่ยเพื่อนเขากินกันน่ะจังค่อยกิน
พี่อาย เดี๋ยวนี้เขามีความมั่นใจแล้วเขาไม่แคร์แล้ว
อือฮึ ต้องไปซื้อเองนะเราว่าแล้วแม่ซื้อไม่เป็นเพราะว่า
อาย
เออแม่พูดไม่เป็นลูกก็มาซื้อเองนะเพราะว่า ลูกพูดได้ ลูกอาย ท่านเพื่อซื้อฉันกินฉันกินอยู่มันว่ะ ท่านก็ไปซื้อฉันกินอยู่
อยากให้แม่ไปด้วย
อืม อาย
อืม
แบบ
ต้มปันกว่านี้จะเปื่อยเป็นน้ำแน่เลย
อืมว่ากำลังนี้กำลังดี
2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง
อืม
รออย่างอื่นเปื่อยก่อนนะไม่ถึงเอาเอ็นลง
เหรอ
อือฮึ เอาลงที่หลัง ประมาณเกือบชั่วโมงอะ
พี่เนยบอกคือสิเศร้าคนนี้
โอ้พี่น้องเอ้ยหยุดบ่ได้แล้วบัดทีนี้อ่ะ
เขาไม่กินเขาหลายจ้ะ
แม่นเอา แล้วก็ใจเดียวกัน
เนาะ
โอ้ส้มตำหมดแล้วค่ะเหลือแต่เครื่องบัดทีนี้เนี่ย
อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
เออ
เนี่ย
สบายนาง
สบายนาง
ผ้าขี้ริ้วอ่ะ
เออผ้าขี้ริ้ว
อันเดียวกันจ้ะ
แล้วก็อันนั้นก็เอินคันแท่หน้ากันอันใดบ่รู้
ขอบกระด้งไง
อ๋อ
คันแทนาก็ขอบกระด้งไง
อ๋อ
นี่อยู่ในนั้นด้วย
อืม อ่ะ
เนาะคนกลางภาษากลางคนอีสานพูดคนละเดียว
ก็เป็นอันเดียวกัน
แต่มันคืออันเดียวกัน
มะเขือเทศนี่อร่อยอร่อยชอบชอบ ไอ้ลูกกลมๆหนูนะก็ชอบมันชอบลูกแบบนี้
อืม กินส้มตำกับไอ้ใบอันนี้นะอร่อย
ใบนี้พวกอะไรแนวกันเลย
แต่ใบเล็กอยู่ในกระถาง
อ่ะแต่มันหอม เลยนะ โอ้ย บอกพริก พริกไม่ได้เขาตำพี่ เธอบอกว่าซื้อ
In a time of crisis, healthcare you can afford has never been more important. But Senator Tom
แต่มันสิยาว มานามา
กินข้าวแล้วเฮ็ดเวียกต่อจ้า
มีจะเกี่ยวไปนู่นบ่ ต้องเอาไปตัดจากข้างหน้าบ้านใส่ถังนี้มาแล้วมาเทนี่
แม่สนิ มาเทนี่แต่ทีนี้มันตรงนี้มันล้นแล้วเด็ก
เหรอทีนี้ก็เลยจะตัดตรงนี้มาตรงนี้โอเค
มันจะเกลี่ยให้มันเสมอกันเออมันเกลี่ยให้เสมอกัน
มันเยอะเกินไปใช่ไหมฝั่งนี้น่ะทับ ต้นดอกไม้ไปเลยใช่ไหม ทับต้นดอกไม้ไปเลยใช่ไหม ฮะ ดอกไม้นี่มีเนี่ย ทับไหม
เอาไปเลย
เธอไม่หมดการทำงาน
เออเอา
ตัวร้องมันเนี่ย ดีเจทั้ง ดีเจกับพี่พีช เมื่อกี้หนูเดินไปหาแว่นกันแดดหนูหาไม่เจอ ไม่ใช่ไม่เป็นไร แต่ก็จะมอง นะเดี๋ยวนี้ ถูกอะไรเขาแบบเนาะ
เนาะ ลองคุยไหม ว่าให้ลูกวิ่งอยู่ แล้วเจนนี่นะ
เขามีเครดิตที่หนึ่ง
ฮะ
เขามีเครดิตที่หนึ่ง
มันจะใช้คืนตัว
ธรรมดา
กูดีใจตัวกูจะใช้หนี้คนบางคนเสร็จหมด เฮ้ยเลิศ
ไอ้คนละหลายที่นาได้หมดละ นี่เอาต้นเอาให้สูงเท่านี้เลยบอกหรือไม่ต้องไม่ต้องนะ
เอาสูงเท่านี้ก็ดีเลยเพราะว่ามันจะต้องยุบเด้
เหรอ
มันนะรดน้ำลงมันก็หยุด
โอ้โหลงมาลูก
เพราะมันยังเยอะนะ แม่ก็จะขนไปเพราะพี่เขาก็จะขนไปให้อ่ะ แม่สักสองสาม กล่องมั้ง
นะ ตอนนี้มาแล้วไป แม่จะเอากระบอกน้ำมาออกมาวันนั้นก่อน โมนาไปไหนกันโมนา
มากเลยนะ
เข้าไปอีกแล้ว เอาของไปกินข้างใน
ว่า
สดีบอกไม่รู้ โอ้ย อากาศแม่ดีขนาดเลย มีเพลงฟังด้วย โอเค จะปิดคลิปแล้วค่ะมี จะปิดคลิปละ นานไปแล้ว จะทำงานต่อแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ